การสัมภาษณ์กับ Bloomberg Mark Zuckerberg CEO ของ Meta ได้เปิดเผยมุมมองด้าน AI ของเขา ซึ่งเน้นการพัฒนาแบบ Open Source ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งอย่าง Google และ OpenAI ที่เน้นการพัฒนาแบบปิด เขาเชื่อว่าแนวคิดนี้เป็นสูตรที่ประสบความสำเร็จของ Meta มาอย่างยาวนาน Meta ได้เปิดตัว Llama 3.1 ซึ่งเป็นโมเดล AI Open Source ที่ใหญ่ที่สุด โดย Zuckerberg ไม่เชื่อว่าจะมี AI เพียงตัวเดียวที่ครอบคลุมทุกอย่าง แต่เขาเชื่อในอนาคตที่มี AI หลายล้านหรือพันล้านตัวที่เฉพาะทาง เขาเสริมว่าการใช้งาน Meta AI ที่ได้รับความนิยม คือการสร้าง Digital Personas ให้ครีเอเตอร์และการใช้ AI เพื่อฝึกซ้อมบทบาทสมมุติสำหรับบทสนทนาที่ยากลำบาก ซักเคอร์เบิร์กสรุปว่า แม้การลงทุนใน AI จะสูง แต่ข้อเสียของการล้าหลังในเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในอีก 10-15 ปีข้างหน้านั้น ร้ายแรงกว่ามาก